เปิดดวงลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเดือนที่มีข่าวดีมีเกณฑ์ได้บ้านรถและที่ดิน การงานก็รุ่งพุ่งสุดๆ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนเลยนะครับ EP นี้เป็นคิวของเดือนพฤศจิกายนครับมีข่าวดีหลายเรื่องรออยู่เลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องบ้านรถที่ดินการงานนะครับจะเป็นวันเวลาไหนเนี่ยเดี๋ยวมีบอกกันครบเลยนะและถ้าท่านฟังแล้วถูกใจชอบใช่อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาด้วยนะครับและอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง 5-6 เรื่องนี้แบบละเอียดเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยนะครับ เรื่องสำคัญครับเรื่องใหญ่เลยครับการเงินและโชคลาภครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าดาวการเงินเนี่ยจะมี2จังหวะในเดือนนี้นะครับจังหวะแรกคือช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้นะครับถึงวันที่17พฤศจิกายนครับดาวการเงินดาวอาทิตย์ไปสถิตอยู่ในภพพันธุครับ พันธุก็หมายถึงบ้านรถที่ดินครอบครัวครับ และเห็นได้ชัดว่าวันที่4พฤศจิกายนครับ ดาวศุกร์ครับก็เป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ในเรือนพันธุพอดีเลยพันธุก็บ้านรถที่ดินไงมีเกณฑ์จะ ได้เงินจากการขายบ้านรถที่ดินก็ได้หรือบางคนก็ไปซื้อ บ้านรถที่ดินเนี่ยเงินทองจะไปสัมพันธ์กับครอบครัวบ้านรถที่ดินเป็นหลักเลยนะครับจะซื้อจะขายเนี่ยได้หมดเลยเอาที่เราสะดวกนะครับนะหรือบางคนมองว่าดาวการเงินได้ตำแหน่งเป็นนิจแล้วมันจะไม่มีจ่ายหรือเปล่าไม่ใช่ครับ นิจก็จริงนะแต่ไม่ได้นิจแบบ stand alone ครับไปอยู่กับดาวศุกร์ ก็คู่สมพลไปอยู่กับดาวพุธก็เป็นคู่มิตรกันแปลว่ามีเงินมีเกณฑ์หมุนเงินหมุนทอง หาเงินหาทองได้อย่างต่อเนื่อง นะครับหรืออยู่กับดาวพุธก็แปลว่าเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายก็ได้เงินไงเห็นไหมอยู่กับดาวศุกร์ก็แต่งกายแต่งตัวดีอารมณ์ดี entertain ลูกค้าบ้างก็ได้เงินแล้วก็ได้เห็นไหมเพราะนั้นดาวการเงินดูแล้วไปต่อได้ยิ่งดาวพฤหัสบดีทับตัวเราได้ตำแหน่งอุดอีกไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะยังไงรอดแน่นอนมีกินมีใช้มีจ่ายนะครับ นะต่อมาหลังวันที่17พฤศจิกายนครับ ดาวอาทิตย์ ดาวการเงินเห็นไหมไปอยู่ในภพปุตตะก็ได้เงินจากโปรเจกต์โครงการงานต่างๆลูกน้องบริวารพารวยแต่ก็ฝากหน่อยระวังลูกน้องบริวารตุกติกเงินเพราะดาวอาทิตย์เป็น5แก่ลัคนาเข้าเกณฑ์พินทุบาทคืออะไรไม่ดีเราก็บอกแล้วเราแก้ก็ตรวจสอบไงถ้าลูกน้องยักยอกเงินเราก็จะได้จับได้อะไรอย่างเงี้ยเช็คให้ดีหน่อยนะครับตรงจุดนี้นะหรือเสี่ยงโชคเราได้เงินก็ได้เห็นไหมก็มีมุมหมดเลยนั้นดูแล้วเนี่ยการเงินมีเกณฑ์จะสอบผ่าน ไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ที่เห็นที่เด่นคือพุธกับศุกร์นี่แหละอยู่ในเรือนพันธุได้อัมพุองค์เกณฑ์แบบไม่บังคับดาวเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าเรามีสิทธิ์จะได้บ้านได้รถนะครับ หรือมีข่าวดี คนในบ้านหายป่วยหายเจ็บ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเดินทางไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ หรือพาครอบครัวไปทำบุญเพราะไปเรียนกับดาวเกตในวันที่9พฤศจิกายนเห็นไหมดูทรงแล้ว มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับกับตัวเราไม่ต้องกังวลแต่อย่างใด ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำต่อประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนหรือบางทีได้เงินจากการงานสิก็ดาวการงานดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคเห็นไหมก็แปลว่าสอบผ่านนะครับ ส่วนโชคเนี่ยก็คือดาวศุกร์โอ้โหดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเลขบ้านเลขรถมาออกได้อีกนี่บอกอย่างนี้เลยหลายๆคนก็ให้ไปแล้วก็ถูกกันไปหลายคนแล้วนะครับ แต่ถ้าจะเสริมก็คือพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำใช่ไหมถ้าเสี่ยงโชคแล้วซื้อริมน้ำเอาเลขบ้านเลขรถไปซื้อริมน้ำนะ ได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเป็นแม่น้ำนะเป็นแค่อ่างบัวเล็กๆก็ได้หมดอ่ะอย่างเงี้ย ผมถือว่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นโชคลาภก็คือเด่นด้วย การเงินก็ดีนะครับ ไปต่อได้เลยนะครับงานนี้โอ้โหสุดๆครับบอกเลยนะ ต่อมาครับ การงานการเรียนก็แน่นอนการงานดาวอังคารครับภพกรรมะเป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคแสดงว่ามีเกณฑ์จะได้ งานสองเด้งเฮงสองต่อก็ได้ คือพูดง่ายๆว่าได้สองงานสองจ็อบอะนะครับดีมากๆเลยจะมีงานเข้ามาแบบเบิ้ลๆก็รวยแบบเบิ้ลๆครับและเป็นเทวีโชคก็ดีลกับผู้หญิงผู้หญิงมีโอกาสปิดการขายได้ง่ายกว่าผู้หญิงคุยง่ายกว่ามากกว่าผู้ชาย 10% อะ ก็ไปทำแล้วไปอยู่ในภพปุตตะก็ต้องทำให้ไวทำให้เร็วเป็นลักษณะงานโปรเจกต์งานเป็นจ็อบๆและให้ทำให้เร็วในครึ่งเดือนแรกนะครับเพราะถ้าครึ่งเดือนหลัง17พฤศจิกายนเนี่ยดาวอาทิตย์ครับเห็นไหมเป็นคู่ศัตรูกับดาวการงานเรามาเจอกันไงมันก็งานมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาต้องแก้ต้องอะไรกันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเรารู้ก่อนเราลงมือทำก่อนเรารวยก่อนเลยนะดาวอังคารเด่นตั้งแต่26ตุลาคมครับ เห็นไหมพอ26ตุลา ถึง17พฤศจิกายนเนี่ยสดใสเลยแต่หลัง17พฤศจิกายนงานอาจจะมีติดขัดบ้างแล้วก็เตรียมแผนสำรองดิแผน A แผน B แผน C เช่นสมมติเราต้องไปคุยงานวันที่20พฤศจิกาเราก็รู้แล้วต้องมีปัญหาแน่เราก็ต้องวางแผน1 2 3 4ไปสิครับนะหาทางแก้ไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับหรือจะเจองานแก้ปัญหาเป็นหลักก็แก้แล้วก็สำเร็จแก้แล้วก็รวยก็ยินดีด้วย นะครับเห็นไหมถึงแม้ว่าดาวที่จะเป็นคู่ศัตรูกันก็จริงนะแต่ดาวที่ก็เป็นดาวการเงินเห็นไหมก็แปลว่างานเงินเงินงานบันดาลสุขเลยโอ้โหพฤศจิกายนนี้ทั้งเดือนแล้วก็ดาวเกตอีกวันที่อะไร9พฤศจิกายนเข้าเรือนการงานก็อย่าลืมไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของเราในที่ทำงานเราด้วยหรือก่อนไปคุยกับลูกค้าไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของลูกค้าเทพเทวาที่ลูกค้าเคารพนับถือขอพรให้การคุยครั้งนี้ราบรื่นประสบความสำเร็จก็มีสิทธิ์จะได้อีกนะครับเห็นไหมหรืองานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโอ้มากันหมดส่วนดาวพระอาทิตย์พักองศาไม่ต้องไปกลัวครับพักอยู่ในบ้านเราเองอ่ะเราก็ดูแลอย่างดีเดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆตามมาได้หมดนะครับ เงินงานโชคลาภโอ้โหมาหมดเลยเหมือนกันนะตกงานมีเกณฑ์ได้งานใครทำงานให้รีบขยับขยายกิจการได้เลยไปสู้ไปแข่งขันครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะส่วนการเรียนก็ดาวพฤหัสก็ทับตัวเราอยู่ก็เรียนได้ดีสอบติดอะไรได้หมดเหมือนกันนะครับและขออนุญาตอ่านรีวิวท่านนี้ครับมาดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาดูดวงแม่นมากพูดจาดีฟังแล้วสบายใจสุดๆถึงแม้บางช่วงดวงจะไม่ค่อยดีแต่อาจารย์ก็ยังให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่ายคุยสนุกมีพลังบวกตลอดเวลาคุยกับอาจารย์ทีไรเหมือนได้กำลังใจความสบายใจขอบคุณมากค่ะเป็นไงครับใครอยากได้แบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับผมนี่คือปณิธานของผมเลยนะใครที่ดูดวงส่วนตัวผมก็คือต้องกลับไปแล้วมีความสุข happy มีช่วงเวลาดีๆบอกอะไรอย่างเงี้ย add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องความรัก ความรักคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเดินหน้าวันที่15พฤศจิกายนแปลว่าคนรักหายป่วยหายเจ็บแล้วจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะมีเกณฑ์พากันไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศหรือยิ่งมีดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในเรือนพันธุอีกนะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารแปลว่าโอ้จะมีอะไรกันกับที่บ้านอย่างมีความสุขหรือกินเลี้ยงอะไรอร่อยอร่อยเพราะดาวศุกร์ก็เป็นดาวของกินบางทีคู่กันก็อยู่บ้านด้วยกัน happy มีความสุขด้วยกันกับที่บ้านก็ได้ อย่างเงี้ยผมไม่มองว่าเสียแล้วเพราะว่า ดาวมาดีแล้วไงถึงแม้จะอยู่ในเรือนมรณะก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าเรื่องความรักอันเนี้ยสดใสหรือคนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ ในจังหวะนี้นะครับได้หมดเลยเดินทางเจรจาติดต่อคนใกล้บ้านหรือไปสัมมนาไปคุย เจอครับ อย่างนี้ดีนะ ส่วนในเรื่องครอบครัวครับ Family ก็ดาวศุกร์ภพพันธุได้อัมพุเกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็แปลว่า ช่วงจังหวะเวลานี้ถ้ามีความสุขหายป่วยหายเจ็บไปกินไปเที่ยวเดินทางได้บ้านได้รถได้ที่ดินเลขบ้านเลขรถออกอะไรเงี้ยประมาณนี้เลยเอาไปใช้แล้วกันนะครับยินดีด้วยนะคนกรกฎคาดหวังในเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเลขบ้านเลขรถก็มีเกณฑ์ออกอีกโอ้มีแต่ดีกับดีนะยินดีด้วยนะครับนานๆทีจะเป็นแบบนี้นะ ต่อมาเรื่องสุขภาพ ก็เห็นได้ชัดว่า ไม่ได้มีดาวอะไรแรงๆขนาดนั้นมีแต่เสาราหูอยู่ในเรือนมรณะ ก็เสาก็เดินหน้าแล้วอะไรเงี้ยก็มีไม่ค่อยมีป่วยเจ็บก็แล้วกันมีแต่ดาวพฤหัสพักนะก็ระวังโรคเก่ากำเริบเท่านั้นเองนะครับแหมก็ยินดีด้วยนะ ต่อมาครับคุณผู้หญิงท่านนี้ก็มาดูดวงกับผมอีกแล้วครับ แล้วก็มารีวิวว่าดูละเอียดมากไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะเห็นไหมครับผมมีแถมเลขนำโชคสีนำโชคให้ด้วยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเลขนำโชคประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับของชาวกรกฎนะครับ ก็9583ครับขอให้ชาวกรกฎเฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็มีคุณผู้หญิงคนนี้ครับที่ผมให้เลขมงคลกับสีมงคลมาอัปเดตให้ก็คือเปลี่ยนเลขแล้วก็ถูกหวยได้เงินเปลี่ยนสีมงคลเปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ก็ได้เงินอีกเห็นไหมอันนี้ผมให้ฟรีๆเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้ดีๆอย่างนี้นะไม่ได้ดูแค่ดวงอย่างเดียวให้เลขให้สีด้วยติดต่อมาเลยครับ add ไลน์ @getewa65 บอกเลยครับค่าครูอยู่ที่999 บาทเท่านั้นและผมดูดวง full time มีคิวให้อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาเรื่องคิวเลยนะครับถ้าไม่ติดอะไรรีบจองมาได้เพราะช่วงนี้ก็ปลายปีมาดูดวงของปีหน้ากันจะเป็นเช่นไรนะครับ หรือไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่านี้ดูลึกดูละเอียดหรือชีวิตเราเนี่ยมีความเป็นไปได้กี่แบบกี่หมื่นกี่แสนวิธีนะครับเนี่ยมันจะมีบอกกันครบเลยแล้วก็มีภาพรูปดวงอีกใครอยากให้ผมทำภาพรูปดวงเอามาเป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลก็ฟังให้จบตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @getewa65 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา